อยากดู
ทุกคนฟังขอบคุณค่ะ
มันเขาทางไหนดี
ตามที่รู้ เป็น อุ้ย มันยากไปดู
เดี๋ยวมันน่าเดี๋ยว เขาบ่ได้ ช่วยด้วยครับทุกคน
ก็หมุนออกมึง หมุนเขาเร็วๆหมุนเขาหมุน
เฉพาะแจงเรือนเดียว
การ
อันนั้นเออ
ต่อ
เออเออเอาของมาเลยเอาของมาเลย
สุดจะพอ
เดี๋ยว
โอเคไม่เป็นไรจับไว้ก็ได้ โอเคอันนี้คือการต่อแบบที่สองคือการต่อแบบ
ขนาน
อ่าการต่อแบบขนานถ้าถอดไฟดวงใดดวงหนึ่งออกอ่ะถอด โอเค อีกดวงก็ยัง อ่าก็ยังสว่าง อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างอนุกรมและแบบขนานนั่นเองนะครับ โอเค